มีปัญหาเรื่องของโรคเบาหวานครับผม การกินเยอะแล้วก็การอ้วนนะครับ ตอนนั้นน้ำหนักประมาณ 130 ได้เลยครับ มีปัญหาตามมาค่อนข้างหลายปัญหาเลยครับ เยอะเลย ก็ดูจากตามทางอินเทอร์เน็ตนะครับผม ก็มีทางกระทู้พันทิปด้วยอะไรอย่างนี้ที่เห็นมาครับ เรื่องของสถานที่ใช่ไหมครับ จริงๆ ตรงนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก เพราะว่าเราจุดประสงค์เรามาเพื่อรักษา เป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่าให้ความรู้สึกสบายใจ ค่อนข้างดีนะครับ รู้สึกว่าเป็นเหมือนตัวช่วยที่ทำให้เราเห็นผลได้ไวขึ้น สุดท้ายแล้วการรักษาตรงเนี้ยผมคิดมองว่ามันอยู่ที่ตัวเราด้วย ก็คงจะเป็นความคิดกับ การเริ่มต้นมากกว่า เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าการเริ่มต้นช่วงแรกๆเนี่ยมันจะดูท้อแล้วก็ดูเห็นผลยากมาก ก็คงขอแชร์เลยแล้วกันครับว่าคือการเริ่มต้นของผมช่วงแรกเนี่ยคุณหมอแนะนำให้ผมเริ่มจากการแกว่งแขนแบบเดินแกว่งแขนเล่นๆไม่มีอะไรทำก็เดินแกว่งแขนคือการใช้พลังงานไปก่อน แล้วทีนี้ก็ลดเรื่องการกินพยายามเลี่ยงเรื่องของตัวหลักเลยคือเรื่องของน้ำหวานเลี่ยงน้ำหวานเลยพยายามกินน้ำเปล่าครับผมจากนั้นพอผ่านไปได้ประมาณพอเรารู้สึกว่าเราชินกับการไม่กินน้ำหวานแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเรื่องของการลดแป้ง ลดแป้งนี่ก็คือเรื่องของข้าวอะไรประมาณนี้เป็นหลักก่อนข้าวเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าจาก3มื้อก็จะลดเหลือ2มื้อแล้วก็เหลือมื้อหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยหมอเขาแนะนำให้เป็นเรื่องของการทำคีโตนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างอ้วนหนักมากครับ